วันนี้แวะมาแม่ศรีจังหวัดนครปฐมอีกครั้ง บอกเลยว่าประทับใจเหมือนเดิมค่ะ ร้านแม่ศรีเป็นร้านอาหารและของฝากชื่อดังในพื้นที่นครปฐมที่หลายคนนิยมแวะเมื่อขับรถผ่านถนนเพชรเกษม โดยเฉพาะทางขาเข้ากรุงเทพ และแถวศรีษะทองนครชัยศรี ร้านมีขนาดค่อนข้างใหญ่ มีโซนขายของฝาก เช่นน้ำพริกแม่ศรีของทานเล่น ขนม และผลิตภัณฑ์ไทยดั้งเดิม พร้อมมุมขายกาแฟและไอศครีม ให้เลือกนั่งดื่มแบบผ่อนคลายได้ด้วย มีลานจอดรถกว้างขวาง รองรับรถยนต์จำนวนมาก ทำให้สะดวกสำหรับผู้ที่แวะพักรถก่อนเดินทางต่อ หรือแวะเที่ยวในพื้นที่ บรรยากาศและพื้นที่ ร้านจัดพื้นที่กว้างขวาง เหมาะสำหรับพักผ่อนหลังขับรถ มีมุมให้เลือกเดินดูของฝาก ถ่ายรูป และนั่งดื่มกาแฟแบบชิลๆ มีน้ำตกให้นั่ง ชิลด้วยเพลินๆ ห้องน้ำและพื้นที่โดยรวมได้รับคำชมว่า สะอาดและเป็นระเบียบดีจากผู้รีวิวออนไลน์ กาแฟเหมือนของหวาน มีโซนกาแฟและเมนูเครื่องดื่มให้เลือก พร้อมขนมและไอศครีม เหมาะสำหรับนั่งพักก่อนออกเดินทางต่อ ที่นี่มีอาหารบุฟเฟ่ต์หัวละ ร้อย บาทเท่านั้นเอง แต่ของมีให้เลือกเยอะมาก คุ้มเกินราคา ทั้งกับข้าวหลากหลายเมนู ผักสดๆ สลัด ขนมจีนและเครื่องเคียงต่างๆ รสชาติอร่อยทุกอย่าง ทานได้แบบไม่อั้น อิ่มสบายท้องจริง ๆ ค่ะ หลังจากอิ่มแล้วก็เดินต่อไปโซนของฝาก เหมาะมากช่วงใกล้ปีใหม่ เพราะที่แม่ศรีมีกระเช้าปีใหม่ให้เลือกหลายแบบมาก มีทั้งไซส์เล็ก กลางและใหญ่ จัดสวย น่ารัก ดูดีทุกแบบ เลือกได้ตามงบประมาณ จะซื้อฝากผู้ใหญ่ ญาติ หรือเพื่อนร่วมงานก็เหมาะสุดๆ ใครที่กำลังมองหาร้านอาหารราคาประหยัด อร่อย คุ้มค่า แถมมีของขวัญปีใหม่ครบจบในที่เดียว แนะนำแม่ศรีนครปฐมเลยค่ะ บอกต่อจากใจ มาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน